มะนาให้เพื่อนๆชมดอกของครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักเนาะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะมะนาจะมาอัปเดตต้นบัวบกโขดนะคะ ที่มะนาได้ปลูกไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ต้นของมะนาเนี่ยเขาก็มีดอกมาเกือบทุกต้นเลย แล้วก็มีเพื่อนถามมาในคลิปนะคะว่าทำไมของตัวเองที่ปลูกเนี่ยมันถึงได้เลื้อยทอดยาวแล้วก็มีดอกเหมือนกันเลยค่ะ ของมะนาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าทำไมต้นที่เราเลี้ยงเนี่ยมันถึงยาวแล้วก็มีดอก ออกมาอย่างที่เห็นตรงหน้านี้นะคะ เดี๋ยวมะนาจะพาชมในคลิปนี้นะคะ ตามชมกันเลยจ้า เรามาชมต้นแรกกันก่อนนะคะ ต้นนี้มะนาปลูกในกระถางเซรามิกนะ เป็นกระถางญี่ปุ่นนะคะ ปลูกในที่ร่ม 100% เลยก็คือว่าไม่โดนแสงแดดเลยสำหรับต้นนี้นะคะ ดูความยาวของเขานะ เห็นไหม ยาวมาก ยาวมากๆเลย แล้วก็ใบเขาก็ค่อนข้างจะเล็กอะค่ะ ใบเล็กเหมือนเขาจะทอดไปหาแสงแดด อันนี้เป็นต้นแรก ที่ใบ กิ่งเขาเลื้อยยาวที่สุด มะนาชอบนะ ชอบสไตล์นี้อะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปวางห้อยไว้บนหลังตู้ อันนี้เป็นต้นแรกนะคะ อันนี้เป็นต้นที่สองนะคะ ต้นที่สอง อันนี้เขาจะหัวใหญ่ หัวของเขาค่อนข้างจะใหญ่นะคะ มะนาก็ใส่ในชามเซรามิกเหมือนกันนะคะ เป็นชามกระเบื้องของญี่ปุ่นนะคะ ต้นนี้มีดอกด้วย ลักษณะดอกเขาจะเป็นแบบนี้อะค่ะ ต้นนี้ก็เช่นกันนะคะ มะนาปลูกในที่ร่มวางไว้ที่เดียวกันกับต้นเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่ากิ่งเขาจะค่อนข้างจะหักบ่อย หักแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ พอเวลาเขาหักเนี่ยเขาก็จะเริ่มแตกออกมาใหม่ ต้นนี้ก็จะเช่นเดียวกัน หักบ่อยมาก กิ่งเขาค่อนข้างจะเปราะบางอะค่ะ ใบเขาก็จะเป็นใบเล็กๆแบบนี้นะ ตรงปลายนี้ก็มีดอกด้วย ต้นนี้เขาออกดอกเก่ง ออกบ่อย เดี๋ยวมะนาจะลองเอาต้นนี้ค่ะ วางในที่มีแสงแดดนะ จะเอาเขามาออกแดดนะคะ เพราะที่ได้รู้มานะคะ ต้นบัวบกโขดเนี่ย ถ้าเขาอยู่ในแดดจัดๆเนี่ย ใบเขาจะใหญ่นะ แต่อันนี้ของมะนาบอกเลยว่าชอบแบบนี้ไง ก็เลยเอาไว้ในที่ร่ม แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเอาเขาไปไว้ออกแดดบ้าง เพื่อที่จะดูว่าใบเขาจะใหญ่อย่างที่เราได้รู้มาหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนๆมีความรู้เกี่ยวกับบัวบกโขดยังไง แนะนำมะนาหน่อยนะคะ อันนี้เป็นต้นที่2นะ ต้นนี้เป็นต้นที่3จ้า ต้นนี้เนี่ยอยู่ในที่ร่มรำไร โดนแสงแดดบ้าง ช่วงสายๆนะคะ เขาก็จะมีใบ ประมาณนี้ ยังไม่เลื้อยยาวมาก แต่ก็เลื้อยแหละ เป็นค่อนข้างจะเลื้อย แต่ก็ยังไม่ยาวเท่า2ต้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในที่ร่มรำไรนะคะ อันนี้โดนแสงแดดบ้าง แต่ว่าไม่มากนะ เห็นไหมคะ ใบเขาก็จะมีความใหญ่กว่า2ต้นเมื่อสักครู่นี้นิดนึง ไปดูต้นต่อไปกันเลยจ้ะ ต้นนี้นะคะ มะนาไม่ได้ปลูกในดินนะ แต่มะนาไปฝากวางไว้ในกระถางต้นไม้ต้นอื่น แล้วเขาก็โดนแดดครึ่งวัน ตอนช่วงบ่ายๆ สังเกตอะไรไม่เห็นอะไรไหมคะ ดอกเขาจะเยอะมาก ดอกเขาจะเยอะมากเลย มีดอกเกือบทุกกิ่ง อันนี้มะนายกหัวเขามานะคะ เพราะว่ามะนาวไม่ได้ปลูกลงดิน อันนี้ไม่ได้ปลูกลงดินเลย ไปฝากวางไว้กับกระถางต้นไม้อื่นที่เขามีพื้นที่ดินเหลือๆค่ะ ก็เลยไปฝากวางไว้ แต่อันเนี้ยเพิ่งรดน้ำนะคะ ก็จะมีความแฉะหน่อย เขายังไม่มีรากนะ แต่เนี่ยค่ะ เขาให้ดอก ออกใบ อันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่ง เดี๋ยวมะนาวว่าจะเอาลงดินนะคะ ต้นนี้ ไปดูต้นต่อไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปที่ผ่านมาจำหัวอันนี้ได้ไหมเอ่ย ต้นนี้เป็นต้นที่หัวเขาแบบมะนาวชอบอะ เพราะว่าเขามีความเท่ของหัว เดี๋ยวให้ดูหัวนะ หยิบขึ้นมาให้ดูเนี่ยค่ะ ต้นนี้ค่ะหัวเขาจะแบบมีความแตกๆสวยแหละ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะมะนาไปฝากวางในกระถางอื่น กระถางที่เขามีพื้นที่ดินว่างๆอันนี้ไม่ได้ลงดินแต่ว่ามีรอยดินเพราะว่าไปฝากวางไว้ เห็นไหม มีราก แล้วก็ มีความดอก ออกดอกเก่ง เหมือนกัน แต่อันนี้เขาอยู่ในที่ร่มโดนแดดบ้างเหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีความยาวเหยียด พร้อมมีดอก ชอบอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นการปลูกบัวบกโขดสไตล์มะนานะคะ เพื่อนๆมีวิธีการปลูกยังไงแล้วก็ น้องเป็นยังไงบ้างก็แนะนำมะนาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับมะนาชอบแบบนี้ ชอบความคลาสสิกของเขา ปลูกยังไงก็สวยอะ่ะมันเป็นต้นไม้ของเราอะค่ะ มะนาให้เพื่อนๆชมดอกของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะน่ารักเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆก็ได้รู้แล้วนะคะว่าต้นที่มันเลื้อยทอดยาวเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะสำหรับมะนาชอบสไตล์นี้นะมะนาก็จะชอบปลูกในที่ร่มแบบนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวจะลองเอาบางต้นลองไปออกแดดดูนะคะว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างแล้วก็ยังไงมะนาจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของมะนาจนจบนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะไปแล้วนะสวัสดีจ้า